สองวิธีทำให้คนที่คุณรักกลับมาหาคุณ เนื่องจากมีหลายคนถามมาทั้งหลังไมค์แล้วก็ถามมาในคอมเมนต์เลยเรื่องของการทำยังไงให้คนรักเนี่ย กลับมามองเรา หรือบางคนอาจจะบอกว่าเออต้องการให้เขาแบบเฮ้ยเสียดายที่ทิ้งเราไปเว้ยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับมีสองวิธีหลักๆที่คุณนำไปใช้ข้อที่หนึ่งคือ หยุดวิ่งตามตอนนี้มีหลายคนเหินห่างกันหรือว่า ไม่แน่นะอาจจะเลิกในวันข้างหน้าทีนี้พอยิ่งเป็นใช่ไหมครับคุณก็ยิ่งรู้สึกว่าฉันจะต้องวิ่งเข้าหาความรักฉันจะต้องตามผู้ชายคนนั้นฉันจะต้องตามหาคนรักของฉันจากที่เคยคบกันต่างคนต่างเข้าหากันวันหนึ่งมีคนเดินก้าวออกไป กำลังค่อยๆเดินห่างออกไปคุณก็เดินตามแต่พอวันหนึ่งเขาเดินเร็วมากขึ้นคุณก็เดินเร็วมากขึ้นสุดท้ายแล้วคุณวิ่งตามหาเพื่อที่จะไม่ให้เขาหลุดลอยออกไปแต่กลับกันครับผมจะบอกว่าให้ทุกคนหยุดตามซะเพราะว่ายิ่งคุณตามเท่าไหร่ มันยิ่งห่างครับ ยิ่งคุณตามเท่าไหร่คุณยิ่งเหนื่อยครับทำไมผมถึงกล้าพูดอย่างนี้รู้เปล่ามีหลายคนนะที่พิมพ์มาผมบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาเหนื่อยแล้วที่เขาจะต้องวิ่งตามหาแฟนของเขาตลอดเวลาวันนั้นเขาเลยตัดสินใจว่าโอเคฉันหยุดแล้วฉันจะไม่วิ่งเข้าหาเขาอีกแล้วหยุดไปแค่ สองสาม วันเองนะผู้ชายกลับพิมพ์มาหาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาเริ่มงงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นผู้ชายต้องการอะไรกันแน่นี่คือช่องว่างที่คุณจะต้องมีครับผมพูดเสมอในหลายๆคลิปว่าคุณจะต้องมีช่องว่างผู้ชายก็มีโลกหนึ่งคุณก็มีโลกหนึ่งใช่ไหมวันหนึ่งพอคุณคบกันคุณก็เอาโลกมาเหมือนมาแชร์กันร่วมกันแต่ ไม่ใช่ว่าเป็นโลกใบเดียวกันครับมันแค่เอาโลกมารวมกันเพราะว่าคุณก็ต้องมีสิ่งที่คุณชอบและไม่ชอบแตกต่างกับเขาบ้างแต่ถ้าเกิดคุณชอบเหมือนกันเยอะก็ได้เปรียบแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยคุณควรจะมีช่องว่างเช่นเขาอาจจะชอบเล่นเกมกับเพื่อนโหประมาณทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณโอเคคุณก็อ่ะปล่อยเขาไปเล่นบ้างแต่ว่าก็คุยกันว่าเอออย่าเล่นเยอะนะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่หลายคนอาจจะแบบต้องการให้มันเป็นโลกใบเดียวกันนะความรักต้องเป็นโลกใบเดียวกันสิเลยทำให้ตอน in love อ่ะมันก็อยู่บนโลกใบเดียวกันได้เว้ยแต่พอวันหนึ่งเออฉันอยากทำนั่นฉันอยากทำนี่ในสิ่งที่เขาเคยรักเนี่ยพอเขาก้าวไปทำหลายคนอาจจะแบบวิ่งตามต้องไปอยู่ใกล้ต้องไปอยู่ตลอดจึงทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าความรักนี้มันถูกต้องหรือเปล่าก็เลยทำให้เหินห่างออกไปพอคุณหยุดเท่านั้นแหละเขาก็เลยกลับมาดูว่าเอ๊ะเกิดอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับนี่แหละที่ผมพูดเสมอว่าคุณจะต้องเว้นช่องว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งที่ผมจะบอกทุกคนเลยคือหยุดก่อนเว้ยหยุดตามก่อนอย่าเพิ่งวิ่งตามหาเขาหยุดและกลับมาอยู่กับตัวเองมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักและต้องมาสู่ข้อที่สองครับนั่นก็คือคุณจะต้องเพิ่มเสน่ห์ในทุกๆด้านหลายคนอาจจะเคยคิดใช่ไหมครับว่าคนที่เขาหน้าตาดีกว่าเฮ้ยเขาก็ได้ไปกินสิแต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าโอเคเราอาจจะเลือกไม่ได้แต่เราปรับปรุงเพื่อไปสู่สิ่งนั้นได้เช่นแต่งตัวให้คุณให้ดูดีขึ้นดู smart ขึ้นอย่างผู้ชายเนี่ย คุณลองดูอ่ะคนเดียวกันนะแต่งตัวกับไม่แต่งตัวนะครับก็แตกต่างกันแล้วอ่ะเห็นไหมคุณก็ต้องแต่งตัวให้มันดูดีเข้ากับสถานการณ์ต่างๆผู้หญิงก็อาจจะแต่งหน้าทำผมหรือสุดท้ายคุณอาจจะไปปรับลุคปรับหน้าตาของคุณในเมื่อคุณคิดว่าคุณติดปัญหาเรื่องของหน้าตาข้อที่สองตามมาคือ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคนมีเงินก็ได้ไปสิทุกอย่างมันต้องใช้เงินจีบก็ต้องใช้เงินใช่ไหมครับก็ถูกต้องครับแล้วในเมื่อคุณคิดว่าจะต้องใช้เงิน ทำไมคุณไม่หาเงินให้เยอะๆล่ะครับคุณรู้หรือเปล่าว่าคนสำเร็จระดับโลกเนี่ย ไม่ว่าคนไหนก็ตามที่คุณรู้จักเนี่ยส่วนใหญ่นะครับบิลเกตบ้างแหละสตีฟจ็อบส์บ้างแหละ เกิดมาจากการที่เขาทำอะไรเล็กๆในสิ่งที่เขารัก บางคนเนี่ยติดลบศูนย์ติดลบหลายสิบล้านไปด้วยซ้ำเขาก็ทำจนเขามีเงิน พอที่เขาจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเงินด้วยซ้ำแล้วก็ตัวอย่างที่จะเป็นไอดอลของคุณได้จะเป็นแบบอย่างให้กับคุณได้ก็เต็มไปหมดเลยครับก็ไปทำซะข้อที่สามคือออกสื่อซะคุณจะย้อนกลับไปทั้งหมดสามข้อเลยก็คือคุณออกสื่อเช่นสื่อโซเชียล YouTube TikTok ตอนนี้ TikTok เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันผู้คนให้มีรายได้นะครับอ่าหลายคนน่ะโนเนมไปทำ YouTube ไม่ได้ด้วยไม่เกิดคนตามไม่ถึงร้อยคนแต่พอมาทำ TikTok เว้ยเป็นตัวเองเว้ยปรากฏว่า มีสปอนเซอร์เข้ามาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ย้อนกลับไปทำ YouTube ได้เงินอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำได้แล้วพอคุณทำนะคุณจะย้อนกลับไปทั้งหมดเลยความรักก็ดีด้วยการมีเงินใช่ไหมอ้าวสปอนเซอร์เข้ามาคุณก็มีเงินเอาพอมีเงินเสร็จคุณไปปรับลุคแต่งตัวใส่เสื้อผ้าที่ดีที่สุดในความคิดของคุณหรือว่าไปปรับลุคหน้าด้วยใช้เงินก็แล้วแต่คุณนะครับนั่นเห็นไหมย้อนกลับมาและข้อที่สี่ครับเป็นข้อที่ผมจะบอกว่าเป็นเสน่ห์ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการฝึกพูดทำไมผมถึงบอกว่าการพูดสำคัญมากการพูดนะครับจะย้อนกลับไปสู่สามข้อแรกได้เลยเช่นออกสื่อคุณก็ต้องพูดให้เป็นพูดให้เก่งเป็นสไตล์คุณนั่นแหละคุณต้องไปฝึก และคุณจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นข้อที่สองคือคนที่ขายเป็นพูดเป็นพูดดีนำเสนอสินค้าเป็นสุดท้ายเขาก็ขายได้ขายได้ก็ได้เงินใช่ไหมครับเห็นไหมข้อสุดท้ายข้อที่หนึ่งก็ย้อนกลับไปแล้วพอคุณพูดเก่งพูดดีมีเงินออกสื่อ เงินคุณเยอะมากขึ้นคุณก็ไปปรับลุคของคุณได้คุณก็ไปซื้อเสื้อผ้าดีๆแต่งได้สิ่งที่คุณติดอยู่ว่าคุณจะต้องหน้าตาดีขึ้นก็ไปทำซะดังนั้นตอนนี้ผมจึงได้รวบรวมข้อมูลและทำหนังสือเสียงออกมาชื่อว่าชนะใจหนักมากอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับชื่อหนังสือเสียงนะชื่อว่าชนะใจในวงเล็บหนักมากเป็นการรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วิธีพิชิตใจและเพิ่มเสน่ห์ทำให้คนชอบคุณมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมกำลังรวบรวมเนื้อหานะครับแล้วก็เอาเรื่องเล่าประสบการณ์จริงๆที่พบเจอและมันใช้ได้ผลผมลองแล้วมันได้ผลเท่านั้นถึงจะเอามาพูดในหนังสือเสียงเล่มนี้นะครับก็ใครสนใจที่อยากจะฝึกพัฒนาก็สามารถที่จะลุยไปพร้อมกันได้กับหนังสือเสียงเล่มนี้นะครับตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลและผมก็จะแถมของขวัญให้ไปก็คือสีผึ้งนะที่เคยพูดไปแล้วเนาะสามารถที่จะนำไปใช้และผมก็จะบอกวิธีการที่เฮ้ยใช้ยังไงให้ได้ผลในรูปแบบที่ผมทำนะครับไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนผมทำในรูปแบบของผมแต่ว่าจริงๆแล้วผมจะเน้นน้ำหนักไปที่หนังสือเสียงมากกว่านะครับคือรวมวิธีการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วิธีที่จะทำให้คุณดูดีมากขึ้นพูดเป็นมากขึ้นรู้จักวิธีการพูดการเข้าที่ชุมชนการพูดคุยกับผู้อื่นทำให้คุณมีเสน่ห์ จากสิ่งที่คุณพูดจากสิ่งที่คุณทำนั่นแหละนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่คุณจะนำไปใช้ได้จริงๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นสีผึ้งใช่ไหมก็คือเหมือนกับให้คุณมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำคัญกว่าแน่นอนโอเคกลับเข้ามาต่อนะผมจะสรุปให้ฟังนะครับสองวิธีที่คุณจะต้องนำไปใช้และทำให้คนรักเก่าหรือว่าคนที่แบบกำลังหึงเหินห่างกันเนี่ยทำยังไงให้กลับมารักมากขึ้นเรื่อยๆคุณใช้สองข้อนี้ก่อนข้อที่หนึ่งคือหยุดที่จะวิ่งตามเขาอย่าทำให้แบบโลกมันห่างออกไปเรื่อยๆครับหยุดก่อนที่โลกของคุณกับโลกของเขาจะหลุดออกจากกันข้อที่สอง พอคุณหยุดแล้วให้คุณกลับมามองตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เสน่ห์อะไรบ้างนะที่ฉันควรจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้หน้าตาใช่ไหมการเงินใช่ไหมอ่ะออกสื่อสิแล้วก็ฝึกการพูดสิและสองวิธีนั่นเองจะทำให้คนรักเก่าของคุณหรือคนที่แบบโลกกำลังจะหลุดลอยออกจากกัน กลับมามีความรักที่ดีเหมือนเดิมครับ